สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคน ยายบลเอาดินขึ้นมาใส่ดอกไม้นะคะ อันนี้ เพิ่งจะขยายออกมา เพิ่งจะขยายออกมาจะเป็นดอกไม้พวกนี้ต้นสูงนะคะ พี่น้อง ก็เลยใส่กระถางยาวๆแล้วก็ตั้งไว้ข้างล่าง เพราะว่าเดี๋ยวต้นเขาก็จะสูงขึ้นเดี๋ยวมันจะไปหาไม้มาเสียบ หาไม้มาเสียบให้เขาได้ออกดอกนะคะ มันก็จะเหมือนดอกไม้ นั่นนะพวกที่อยู่ข้างล่างนะเห็นป่ะพี่น้องนะ มันจะเหมือนไม้ดอกไม้พวกนี้แหละ อันนี้ยายบลก็เลย เอาดินมาใส่ให้เขาเดี๋ยวจะเพิ่มดินไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวจะเพิ่มดินไปเรื่อยๆให้ดินมันหลายแล้วมันจะได้ต้นมันสิบ่ได้โคนรากมันสิได้ยึดได้หลายอย่างสินะพี่น้อง อันนี้กับใส่ ยายบลใส่เป็นไอ้ดอก เป็นอหยังก็อัน เปลือกไข่ตามใส่ชูรสนะแม่พี่น้อง นี่เอามาลงให้เขาเลยเป็นปุ๋ยนี่ใส่ดอกไม้นี่พี่น้องมันก็โอเคนะคะ โอเคอยู่บัดนี้เบิ้งดอกอันนี้พี่น้องมันสามารถดอกดกได้ดกดีดกจนบ่เห็นใบไหม ดกจนบ่เห็นใบ ถ้าบ้านเฮาสิเอิ้นดอกอีหยังนี่ยายบลเอิ้นดอกเบญจมาศได้พี่น้อง เกสรมันหอมหอมเนี่ย หอมคือดอกบัวเนี่ยเกสรมันหอมคือดอกบัว ตัวนี้ยังบ้านนี่หอมปานใดเพราะว่ามันบ้านนี่บานตัวนี้เขาจะบานแล้วนี่เกสรบานแล้ว แต่ว่ายายบลบ่อยากดมดอกพี่น้อง มันจามไหม ยายบลจามณตอนนี้นะบอกพี่น้อง ยายบลอยู่เทิงระเบียงบ้านนี่ เวลา1 ทุ่มแล้วนะคะพี่น้อง1 ทุ่มแล้ว มื้อนี้มีแดดแป๊บหนึ่งมีแดดอยู่แป๊บหนึ่งช่วงประมาณบ่าย 2บ่าย 3นี่แหละ อันยายบลกับบ่ไปเฮ็ดหยังเลย พี่น้องมื้อนี้หัวก็พากันหัวก็ลุกออกจากบ้านออกจากบ่อนพ่อใหญ่กะ จักเราเฮ็ดอิหยังของเรากุบกุบกลัวกลัวงูงูปลาปลาของเราหั่นล่ะพี่น้อง ยายบลกะตื่นขึ้นมากะนี่บ่ได้เฮ็ดหยังก็คือ ยายบลก็ต้องเข้าสวนอยู่กับต้นไม้ดอกไม้ของยายบลนี่ล่ะพี่น้อง ยายบลมักแบบนี้ เอาดินมาใส่มันคิดว่าฝนจะตกลงมาคงจะบ่ได้รดน้ำดอก อันนี้กะถ้าเบิ้งดอกของเขานะคะยายบลยังบ่ทันได้เห็นดอก ยังบ่ทันเห็นดอกของเขารู้สึกว่าใบมันนี่คล้ายๆใบบัวใบบัวบก หรือว่าใบบัวแว่นแก้วบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งว่ามันจะออกดอกมาเป็นแบบใด นะคะ อันนี้ซื้อมาสองกระถางแรก สองกระถางแรกที่ยายบลมาถึงนะคะ มื้อแรกเลยที่ยายบลมาถึงพอใหญ่พาแวะเข้าร้าน ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าช็อปเนาะ ยายบลไปเห็นไปซื้อของแล้วก็เห็นก็เลยอยากได้ว่ามันงามพ่อใหญ่ลักว่าโอเคอยู่เอาเลยเลือกเอาเพราะว่ามื้อนี้ ฉันไปหับอยู่ฉันก็บ่ได้มีดอกไม้มีหยังไปให้เอาเป็นว่าอยู่เลือกเอายายบลก็เลยเอามาสองกระถาง บัดนี้ดอกแรกของเขานะคะ มันแก่แล้วยายบลก็เลยตัดออกพี่น้อง ตัดออกแล้วบัดนี้มันกระปุ้งขึ้นมาใหม่นะคะเฮาเอา เปลือกไข่กับผงชูรส มาใส่ให้มันก็จะแตกดอกแตกหยังขึ้นมาใหม่อีกพี่น้องดกอีกคือเก่านะคะเพียงแต่ช่อของเขามันจะบ่ยาวแค่นั้นเองนี่เห็นบ่พี่น้องกำลังขึ้นแบบเพียบเลย กำลังขึ้นหลายๆเลยนี่แล้วก็แตกยอดขึ้นมาอีกคิดว่าจะอยู่ได้นานอยู่ได้อยู่ได้โดนอีกอยู่พี่น้อง เนาะแล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะเหมือนโอนางเอกเลยนะคะนางเอกอยู่ในณที่นี้เลยนะคะสีสันสดใสมากตอนเอามาใหม่ๆสีชมพูอ่อนๆนะคะนี่ออกใหม่ๆจะเป็นสีเขียวชมพูน้อยๆอย่างน้อยมันบานเริ่มบานมันก็สิออกสีชมพูจากน้อยพอมันแก่เต็มที่แล้วนะคะพี่น้องจ๋าโอ้โหสวยมากเบิ่งแน่ใจละลายเลยได้ซีช่อใหญ่ๆแล้วก็กำลังจะมีช่อเล็กขึ้นมาอีก นะคะโอ้ยดอกไม้เนาะตื่นขึ้นมา ก็ได้ เปิดม่านหน้าต่างออกมาก็จะเห็น ความสวยความงามของดอกไม้ วิวภูเขาธรรมชาติพี่น้องจ๋ายายบลน่ะมีความสุขกับตรงนี้นะคะดอกอันนี้จะเป็น สีอย่างพี่น้องว่าในสีโอรสอมชมพูอมม่วงเหมือนกับสามสีเลยทีเดียว นะคะสุดยอดอีหลีงามงามยายบลเห็นดอกไม้บ่ได้ยายบลงามแห้งพี่น้อง ฮัลละอันนี้คือเป็นความสุขเนาะเป็นความสุขที่เฮาได้เฮ็ดที่เฮาได้นั่น บัดนี้ นี่คือประตูบ้านนะคะประตูห้องนอน ประตูหน้าต่างห้องนอนพี่น้องประตูหน้าต่างห้องนอนด้านระเบียง ที่ยายบุญตื่นขึ้นมาแล้วจะต้อง เปิดม่านแล้วก็จะเห็นวิวจะเห็นดอกไม้พวกนี้นะคะเฮ็ดให้เฮามีความสุข เฮ็ดให้เฮามี เคินว่าจังไดอ่ะมีพลัง บวกแล้วก็มีความสุขอยู่ในใจ เฮ็ดให้เฮา แบบกระปี้กระเป๋า กินกาแฟนั่งดังจิบกาแฟกินอาหารว่าง โดยการบริการของพ่อใหญ่ <laughs> พี่น้องจ๋า แล้วก็นั่งกินไปน้ำเบิ้งดอกไม้ไปน้ำจังสี่นะพี่น้อง บางเทื่อก็จะออกมานั่งอยู่เก้าอี้ตัวนี้นะคะแต่ว่าช่วงมื้อใด อากาศมัน ครึมๆแน่จักหน่อยหนึ่งหรือบางมื้อถึงจะมีแดดก็จะมีหมอกหนาขาวอกโลกเลยพี่น้อง ทุ่งหมอกของเขานี่ก็จะมองบ่เห็นได้จะเป็นหมอกขาวควันไปหมดเลยเด้ ณตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ทุ่มหนึ่งของประเทศ Sweden แต่ว่ายังมีความสว่างอยู่ไปจนถึง4 ทุ่ม5 ทุ่มพุ่นละพี่น้อง เดี๋ยวยายบลจะลงไปข้างล่างเพราะว่าเดี๋ยวยายบลกลับไปเอาอันนั้นอันนี้ไม่เฮ็ดกระจอกกระแจกอยู่ในสวนนั่นแหละพี่น้องคือเบิ้งต้นไม้แน่เบิ้งดอกไม้แน่เบิ้งผักแน่อหย่างประมาณนี้นะเดี๋ยวยายบลจะพาลงไปแล้วพ่อใหญ่แล้วก็จักว่าเฮ็ดอีหยังล่ะแล้วเดี๋ยวยายบลจะพาลงไปเบิ้งเสียงแจ๊ดแจ๊ดอยู่นั่นพี่น้อง งามบ่ อีหลีเนาะโอ้ยธรรมชาติธรรมชาติที่ สร้างสรรค์โดย เฮาเองแล้วก็สร้างสรรค์จากสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติโดยที่เราไม่ได้ปรุงแต่งกะงามพี่น้องนั่นล่ะ นี่ยายบลบ่ได้เอาน้ำมาใส่ให้มัน อันนี้เป็นนอกระชายเด้พี่น้องนี่นอกระชายยายบลได้มาจากบ้านเฮานั่นล่ะคือเอา เงียงน้อยมันออกไว้ถ้าเฮ็ดกินแล้วก็เลยเอาหัวตรงหัวขอมันน่ะ เอาใส่น้ำไว้นี่กำลังแตกขึ้นมาแล้วพี่น้องรอไปแลกขึ้นมา เดี๋ยวพอมันพ่นนี่ขึ้นมาสียาวๆยายบลจะเอาไปลงดิน เอาไปลงดินลงบล็อกไว้ นะคะ พี่น้อง เอาไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์ต่อไปข้างหน้า อันนี้เป็นดอก อันนี้เป็นเบี้ยดอกลูพินพี่น้องเบิ่ง ผัดเฮาไปปลูกอยู่บ้านมันคือบ่เกิดพ่อใหญ่ว่าโอ้ยเธอเสียมาปลูกเพียงหยังมันเป็นไข่ไอ้หยังก็มันเป็นอวัชพืช แล้วว่า อันนี้ยายบลเอาออกมาจากสวน จากกินเฮาที่เพาะ มันสิยังให้บ่มันสิยังให้บ่พี่น้อง นี่ล่ะยายบลก็จะอยู่น้ำต้นไม้ต้นไหลจะอยู่น้ำ ดอกไม้ดอกไหลจังซี่ล่ะพี่น้อง มันฝรั่งพ่อใหญ่มันฝรั่งพ่อใหญ่บัดนี้ไอ้เม็ดลูพิน ยายบล เลยเอาเซน้ำแล้วเห็นมันแตกนอ เป็นแตกหมากจาบก็เลยเอาเทลงนี่มันก็เลยเกิดนี่จักยายบลเสียเอาไปลักปลูกไว้บันไดพ่อใหญ่จังสิบ่ไปทำลายถิ่ม อันนี้เป็น คอสมอสนะคะคอสมอสยายบลเอามาจากบ้านได้แค่นี้พี่น้องปลูกไว้เกิดบักย่างหลายเลยบัดนี้ตัวทากมันมากินกับแมงบินบินน่ะแมงตัวบินบินน่ะมากัดกินเบิด ยายบลก็เลยเอาใส่กระถางก็เลยเอาออกจากขี้ดินตรงนี้พี่น้อง นี่ ออกจากดินตรงนี้มาใส่กระถางบัดนี้ ยายบลเพาะ ว่านก้าดอกไม้ไว้เนาะ เมล็ดดอกไม้ไว้ แต่ละมือนี่ เจ้า มิมีกับกุชชี่ มิมีกับกุชชี่จะมาโกยพี่น้องมันโกยซื่อๆเนี่ยมันโกยเนี่ยมันบ่ได้ขี่เด้ มันมีบนขี่ของมันอยู่มันจะมี อันกระบะทรายกระบะดินขี่ของมันอยู่แต่ว่าด้วยความสัญชาตญาณของสัตว์เนาะมันก็ตะกุยตะกุยอย่างแน่นี่แหละ มากุยซูมือพี่น้องกุยด้านนั่นไปกุยด้านนั่นมากุยด้านนี่ บัดนี้เบี้ยดอกไม้ยายบลกำลังงามนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ ตาย <laughs> โอ้ย เมื่อใดก็จมให้ตั้งแต่แมว มันก็กำลังเริ่ม บานกำลังเริ่มออกดอกพี่น้อง ปีนี้พ่อใหญ่เราบ่ได้สนใจเฮ็ดให้ปานใดเราก็ยากพอเราขับรถเนาะไปขับรถส่งนักเรียน กลับมาแล้วก็ เฮ็ดเวียกของเราอะนะ อันนี้เป็นดอกลักเล่ยายบล ตอนที่ยายบลทำความสะอาดโลกออกยายบลบ่ได้เบิ่งแม่นบ่พี่น้องยายบลบ่ได้เบิ่งกับไป แบบไปตัดนอมันถิ่ม นี่มันก็เลยแตกขึ้นมาใหม่ดอกลักเล่ดอกลักเล่ที่ดอกสวยๆปีที่แล้ว นั่นนอหนึ่งพี่น้องนะมันสิยั่งให้ยายบลบ่ บัดนี้ แมวมันก็มากุยดีดี ก็อยู่ในสวนจังซี่แหละพี่น้องเขาก็อยู่ กับธรรมชาติอยู่กับ สิ่งที่เฮาเฮ็ดเอาจังซี่นะ นี่ดอกไม้นี่ก็ติดแล้วเห็นบ่นี่พี่น้องปีหน้าก็ มันก็จะได้มีเป็นโซนนี่พ่อใหญ่เราจะเอากระบะ เอาอ่างอาบน้ำมาไว้ตรงนี้มาไว้ตรงนี้แล้วก็ปลูกดอกไม้ล้อมรอบ นั่นแหละพี่น้องนี่ยายบลก็เอามาปลูกเอาดอกนี่ยังเขาเอิ่นดอกนี่ยัง ดอกสีชมพูสีแดงสีหยังมาปลูกนี่กำลังสิฟื้นแล้วพี่น้อง กำลังสิฟื้น นี่ก็ติดแล้วนี่ซืนขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็เริ่มใกล้สิเบิดแล้วเด้อพี่น้อง เขาใกล้สิเบิด ดอกให้เฮาได้ชื่นชมแล้วเด้นี่ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องจ๋า เนี่ย จะอยู่น้ำเฮาทนแน่ก็จะเป็นดอกเหลืองๆนี่ จะเป็นดอกเหลืองๆนี่ล่ะนี่สิอยู่น้ำเฮาทนแน่ บัดนี้ฟังทั้งนี้พี่น้องบัดนี้ ฟังทั้งนี้ก็ นี่ต้นไอ้ นั่นกำลังสิเป็นดอกอยู่เด้พี่น้องถ้าเบิ่งดอกมันสิยั่งบ่ย่านตั้งแต่ยายบนได้ไปย่านได้ขุดไปไว้บนอื่นอยู่เพราะว่า แมงทากนี่เห็นบ่เว้าแล้วก็ได้มันออกมาเลยบนขามันก่อนพี่น้อง ขามันก่อน มันคำมาเนี่ยมันจะเป็นจังซี่ล่ะมันสิออกนี่แมงทากนี่เริ่มออกแล้วเด้ พอจะคำมาเนี่ยเห็นบ่พี่น้องนี่แมงทาก นี่แมงทากหรือว่าแมงลิ้นหมานี่มันหากินดอกไม้ดอกไหลกิน ผักกินหยังเฮาดีดีเด้นี่ ขามันโลด มันบ่บาปดอก บาปก็สร้าง นี่ดอกอันนี้เห็นบ่พี่น้องนี่คือยังดอกไม้ปลอมนี่ มันกำลังบาน นี่คือต้นน้อยๆมันนี่ต้นน้อยๆมันนี่ พี่น้องต้นน้อยๆมัน ยายบนเห็นอีกตัวหนึ่งยายบนขามันก่อนพี่น้อง ได้ขาสองโตเลยพี่น้องได้ขาสองโต อันนี้เป็นบ่อนให้อาหารนกของตา อาหารนกของตาเนี่ยมันแมวลูกแมวเพิ่น กังหันเล่าพี่น้อง คาดว่าเดี๋ยวฝนก็จะลงอีกมื้อนี้ เฮ็ดก็จะได้เกิดแล้วพี่น้อง ดอกอันนี้ปีที่แล้ว หลายหลายปีนี้ตายเบิดพี่น้องตายเพราะหยัง บ่รู้คือกันแมงกิน แมงกินพี่น้องแมงกิน เป็นหยังเอาค่อย รักษายากถึงบุกของปีนี้ รักษายากยากพี่น้อง ยายบนปลูกผัก ปลูกเกิดแล้ว ปลูกเกิดแล้วก็แมงมากินเบิด เบิ้งดอกไอ้เบิ้งอันหมากแอปเปิลกำลังสิใหญ่พี่น้องเอ้ยมาเอาไปกินเด้อ ดอกอันนี้หน่วยอันนี้ก็สางหลางอยู่พุ่นมากันนั่นเพิ่นสุกแดงกำลังแดงเต็มต้นอยู่นกมากินเซลเซลอยู่พี่น้อง หมากไม้หมากไหลจักน้อยก็ได้กินบ่สนาสนายดอกพี่น้องเอ้ย มันฝรั่งพ่อใหญ่ก็กำลังลงหัวดินแตกมาอยู่มาหญ้าแล้วพี่น้อง <laughs> ดินแตกมาอยู่มาหญ้าแล้ว ดินแตกมาอยู่มาหญ้าแล้วมันฝรั่งพ่อใหญ่กำลังลงหัว บักอื้อฝรั่ง อันนี่ เลดิดกระถางนี่ล่ะบล็อกเนี่ยยายบนมาลกไปกินมันเป็นหัวแล้ว นี่ก็บล็อกเบี้ยก้าเบี้ย ก้าไอ้เบี้ยพักไว้ถ้าปลูกกันล่ะพี่น้อง มัน แมงมันให้ปีนี้ นี่ผักซีฝรั่ง ผักซีฝรั่งผักซีลาว อันกับโหระพาฝรั่งนั่นกำลังเกิดพี่น้อง กำลังเกิด เบิ้งเปียงนี่บักอื้อนี่บักอื้อเนี่ยเห็นบ่บักอื้อนี่ปีที่แล้วได้กินมาซ่านบักอื้อบ่อยาก เงาเดียวกินจนว่าบ่อยากพี่น้องเนี่ย บักอื้ออันเนี่ย นี่ยายบนปลูกไว้ได้3หลุมนี่มันมากินเบิดแล้วนี่เห็นบ่ ได้3นอนี่มันมากินเบิดแล้วจักเฮ็ดจังไดพี่น้อง มันเป็นแมงที่บินได้ล่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิพาเบิ่งพ่อใหญ่แล้วเฮ็ดอีหยังอู้จะมาเสียงดังคักใส่พี่น้องป้องไปเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยหนวกหูบ่ ตัดฟืนตัดไม้ นะ โอ้ยไปไปหนีหนีหนี หนีหนีหนีบ่ไหวแสบหูพี่น้องแสบหู นี่ยายบุญมาเฮ็ดกอกกแกกแกกอยู่ในนี่ล่ะเมื่อกี้นี่พี่น้อง นี่ดอกไอ้ที่ อยู่ข้างบนที่มันเป็นอันนั้นมันจะมีสี ใดล่ะสีใดล่ะพี่น้องสีเหลืองกับสีหยังล่ะสีชมพูบ่มันสิเป็นถ้าสีเหลืองต้นมันสิเป็นออกแดงๆจักหน่อยนี่ เพียมันลงยายบุญเลยเอาอันนั้นฉีดมัน กำลังเพาะ อันนี้ก็บ่กินจ้าเทียนี่พี่น้องมันบ่อยากปีนี้เป็นบ่อยากผักกระได บ่ เบี้ยดอกมงดอกไม้อันนั้นอันนี้ปลูกไว้เฮ็ด ไว้เสร็จแล้วพี่น้อง บ่มักกินก็มักเบิ่งคือเก่า บ่ บักพริกบักหยังกระไดบักเขียคงเขียเคี้ยก็เป็นนุ่งเป็นหน่วยเบิดกำลังเป็นหน่วยอุ่นต้นเอ็นเต้นขึ้นเบิดละพี่น้อง เอาอัน เปลือกไข่ตำใส่ผงชูรสมาใส่ให้บักพริกก็ติดหน่วยละอ่อนต้นเอ็นเต้นเบิดละ จักไผสิกินให้บุยายบนก็เอามาอยู่บักพริกแห้งกินแต่บักพริกแห้งเด้ ตำบักแตงตำบักหยังตำทรงตำซั่วก็ได้ อันนี้ก็สลัดนี่อีกอาทิตย์หน้าก็พอแต้มแล้วนี่พี่น้อง สลัดฝรั่งนี่แหละสลัดหอมผักกาดหอมนี่แหละเนี่ย ใกล้สิพอแต้มแล้วพี่น้อง นี่มันตกละโลก แดดมันฮ้อนหลายนี่กระจก แดดมันฮ้อนว่าง 2-3 มื้อ อันนี้ก็เป็นเบี้ยดอกไม้ ดอกไม้พี่น้อง ยายบนมักดอกไม้ก็ปลูกไปเฮ็ดไป พอใหญ่แล้วก็ หาดินหาหยังมาให้ซื้อดินมาให้ ยายบนก็ มักเฮ็ดเด้ก็เฮ็ดไปซะแล้ว ผักก็ปลูกไว้ทั่วทีปอันนี้ก็เป็นแค่รอทนี่พี่น้อง กินว่ากินไหวอยู่บ่ หมากอันนี้ก็กำลังสุกบัดนี้เมื่อวานก็เก็บไปถ้วยหนึ่งก็ไปนั่งจิ้มแจ่ว พริกเกลือซะแล้วพี่น้องนี่ กำลังสุกเด่น ต้นหน่วยใดมันใหญ่ก่อนมันก็สุกก่อนก็ทยอยเก็บเอาเก็บซุมื้อคันมัน โคบมานี่เก็บซุมื้อ นี่เห็นบ่พี่น้องมื้อนี้บ่เก็บมื้อนี้ขี้คร้าน เก็บไว้หลายๆแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้หลายๆแล้วก็กวนเฮ็ดแยม สุกงอมๆมันก็หวานนะพี่น้องหอม หวานหอมตัว มันนี่มันเที่ยคักแล้วตัวนี้ มันเป็นหน่วยน้อยเด้คันมันได้สุกมามันก็หน่วยบักใหญ่ บ่ หลายอยู่ พุ่นน่ะหน่วยบักใหญ่อุ่นปุ่นนี่ปิ้น สุกหลายหน่วยอยู่พี่น้อง มื้ออื่นจังสิมาเจ็บ บ่ มืดหมากไม้กินออกจักหน้อยนี่ จักหน้อยบักกัน แอปเปิ้ลบัก แพ้ลงแพ้หลอด ลูกพัมลูกพุ่น เดี๋ยวบนขึ้นบ้านก่อนพี่น้อง 12 ทุ่มแล้ว อากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้ว หาอาบน้ำกินข้าวนอน พาเลาะ ตำเนื้อมือต้องได้เลาะเด้พี่น้องไม่มันต้องได้เลาะเด้ ต้องได้เลาะสวนเด้ คันสั่นมันบ่สวง เอาตามนี้พี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆ